ที่ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เปิดการแข่งขันเชิดสิงโตนานาชาติ ประจำปี 2568 ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมงานจำนวนมาก การแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-18 เมษายนที่ผ่านมา มีทีมเชิดสิงโตจาก 7 ประเทศอาเซียน รวม 20 ทีม เข้าร่วมแข่งขันใน 2 ประเภท ได้แก่ประเภทลีลาและประเภทค่ายกล กิจกรรมนี้มุ่งเสริมสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของนราธิวาส นอกจากนี้ยังมีงานสมโภชศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ ครบรอบ 73 ปี ระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 เมษายน 2568 ภายในงานมีพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา พิธีลุยประทัดมหามงคล ขบวนเกี้ยวเจ้าแม่และองค์เทพยดา รวมถึงพิธีประมูลวัตถุมงคล และพิธีเทกระจาดมหากุศลอีกด้วย
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99.